ยืนบื้ออะไร แกมานี่เลยนะ อีพี่
โอเคคัดตัวนี้ก่อนเนาะคัดตัวนี้ก่อนนะโอเคโอเคครับ
Action.
เอาใหม่
สองแบบนึงค่ะ
Action.
ขอโทษค่ะ
Action.
หยุดเดี๋ยวนี้
พิงกี้ใจเย็นๆพี่บอกไปถึงหลานเจ้าของโรงเรียนเลยนะ ถ้าเกิดเราโดนไล่ออกขึ้นมาจะทำยังไง
ไปกันดีกว่า
อย่าไปมีเรื่องกับพี่เขาเลยไปกัน
โอเค ค่ะ